สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาดูความแตกต่างระหว่าง แลมเช็คไฟนะครับเช็คไฟรถยนต์หรือไฟบ้านก็ได้นะครับ ซึ่งแลมที่เช็คไฟทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างกันก็คือว่าตัวแรกที่อยู่ทางด้านล่างก็จะเป็น จะมีแค่ไฟ แสดงสถานะนะครับ โดยจะมีฟิวส์ข้างใน แต่ว่าจะไม่ไม่ไม่ได้บอกโวลต์ แต่ว่าจะไม่ได้บอกโวลต์นะครับ แต่ด้านบนตัวบนเนี่ยจะมีโวลต์นะฮะแล้วก็มี แผงวงจรด้านในนะครับ จะมีแผงวงจรด้านในอยู่ อันนี้คือแผงวงจรด้านในฮะ อันนี้ก็จะมีตัวเลขบอกโวลต์ว่า ไฟเนี่ยกี่โวลต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าทั้งสองตัวนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่คีบอยู่ก็คือต้องเราก็เป็นที่ขั้วลบนะครับ แต่ที่จี้นั้นก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คไฟว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีไฟหรือเปล่า แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันมีไฟ นะครับ มีไฟแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามีไฟขนาดเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวอีกตัวหนึ่งฮะเอาตัวนี้ออก ตัวนี้นะครับก็จะราคาแพงหน่อยนึง นะเราก็คีบไปที่ขั้วลบขั้วลบนะครับ อันนี้ก็คีบไปขั้วบวก ตัวนี้ก็จะบอกสถานะตัวเลขนะครับ ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมีไฟทั้งหมด สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเลข บอกขึ้นมานะครับ นั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมีไฟอยู่ที่ สิบสอง จุดห้า นะครับ จุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือความแตกต่างของแลมเช็คไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดู เช็ครถยนต์บ้างนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปเช็คที่รถยนต์นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยตัวกาวตัวนี้เนี่ยมันต้องไปคีบที่โครง นะครับ กาวไปคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่รถยนต์ก็ได้ หรือไปคีบที่โครง รถก็ได้นะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็ไปจิ้มนะครับ ตามจุดว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ จะไปจิ้มที่ขั้วแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ดูนะครับ ว่าวิธีการเช็คไฟในรถยนต์นั้นทำยังไง หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ เช็คได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็คือเราไม่ต้องไปต่อที่นู่นครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเช็คหลอดไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้เราก็ถอดออกมากันก่อน นะ ก็จะมีน็อต น็อตกี่ตัวนะ สองตัว น็อตสองตัว
เนี่ยครับเนี่ยสมมติเนี่ยอย่างนี้นะครับ
อ่า อันนี้
อันเนี้ยดำมันใช้ไม่ได้ เราก็เอาแรมเนี่ยเดี๋ยวเรา จิ้มกับโครงรถ
อันนี้จะเป็นการทดลองนะครับ อันดับแรกเลยเอาแรมจิ้มที่โครงรถนะครับ
เปิดสวิตช์แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเรา อ่าต้องสตาร์ทรถเพื่อให้ไฟมันมันมันมาที่หลอดไฟข้างใน ถ้าเราไม่สตาร์ทรถมันจะไม่มา
อันดับแรกเมื่อเอาแลม จิ้มที่โครงรถแล้ว มันต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ไฟมา
แต่อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยคือแต่ตัวนี้ก็คือเช็คว่าไฟหลอดไฟไม่ได้เสีย
อันนี้จะเป็นการเช็คว่าหลอดไฟนั้นไม่ไม่ไม่เสีย
นะ
นะแต่ว่าโวลต์มันจะไม่ขึ้น
ใช่ครับว่าวงจรมันต่อกันแต่นี่จะเป็นสายบวกอีกฝั่งนะ
อันนี้สายจะเป็นสายบวกอีกหนึ่งฝั่ง อ๋อ
มันจะเช็คประมาณนี้นะครับเนี่ย
เนี่ย ครับ
ก็คือไฟมา
แสดงว่าไฟมา
ใช่ครับแต่
เอาเราเอาไปจิ้มที่ขั้วหลอด
ถ้าขั้วหลอดไม่ติดครับ ถ้าขั้วหลอดไม่ติดถ้าขั้วหลอดเพราะมันอยู่ออกนอกแล้วไม่ได้ต่อกันแล้ว
นะ อ่า
มันไม่ติด มันจะไม่มีไฟเลยเลยเพราะมันอยู่ข้างนอกแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดเรามาจิ้มที่ที่ที่ขั้วหลอดปุ๊บมันจะไม่ติด
มันอยู่นอกวงจร
แสดงว่ามันมันมันคนละวงจร
มันอยู่นอกวงจรครับ ครับแต่นี่ยังอยู่ในวงจรมันอยู่
อันนี้อยู่ในวงจรอยู่
ครับ
แสดงว่าไฟก็มีไฟจ่ายจากแบตเตอรี่ไฟจ่ายออกมาแล้ว
แต่ถ้าถ้าเกิดไม่ไม่ขึ้นแสดงว่าขั้วเสียหรือไฟมาไม่ถึง
อ่า
ก็ต้องการทำการบำรุง
อืม อ่าเปลี่ยนใหม่
รักษาแก้ไขครับผม
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้แหละ
อ๋อโอเคนะครับนี่เป็นการทดลองแบบง่ายๆนะครับเกี่ยวกับ เช็ค ไฟขั้วหลอดรถมอเตอร์ไซค์ ไฟขั้วหลอดมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับไฟขั้วหลอดจะอยู่ตรงนี้เมื่อเราเอา อันดับแรกเลยต้องสตาร์ทรถก่อน แล้วก็เอาคีมนะครับเอา เอาแรมเนี่ยไปคีบที่โครง รถมอเตอร์ไซค์เหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็เอาที่แหลมๆเนี่ยมาจี้ตรง ตรงขั้วนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่าไฟมาหรือเปล่าถ้าเกิดไฟมามันไฟมันก็จะแสดงสถานะที่แรมนะครับ อ่ะโอเคหวังว่าคงเข้าใจนะครับ ถามว่าตัวนี้สามารถเช็คไฟบ้านได้ไหมแนะนำนะครับอย่าไปเช็คไฟนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีฟิวส์หรือเปล่าแล้วก็แล้วก็มันจะสามารถรับโหลดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟแบตเตอรี่ไฟ ดี ซี นะครับพวกแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เงี้ยโอเคได้นะครับแต่ถ้าเกิดไฟบ้านมันสองร้อยยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ควรนะครับผมยังไม่กล้าเลยกลัวมันจะพัง นะครับ โอเคนะครับเกี่ยวกับการใช้แลมเช็คไฟนะครับซึ่งมีสองแบบด้วยกันนะครับแบบที่มีแสดงสถานะเป็นตัวเลขเพื่อบอกโวลต์นะครับว่า ไฟ เท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นแบบสถานะที่ ไม่มีตัวเลขนะครับ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองไป ใช้กันดูนะครับเกี่ยวกับ เครื่องมือเช็คไฟ นะฮะในรถมอเตอร์ไซค์หรือในรถยนต์นะครับแต่อันนี้ในรถยนต์เนี่ยพอดีหารถยนต์ไม่ค่อยเจอนะครับเจอรถมอเตอร์ไซค์ก็ลองเช็คให้ดูนะครับเบื้องต้นนะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสวัสดีนะครับ